สรุปผลการดำเนินงาน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานกศน.จังหวัดพิจิตร งานการศึกษาตามอัธยาศัย นโยบายในการดำเนินงาน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ งานการศึกษาตามอัธยาศัย สำนักงานกศน.จังหวัดพิจิตร ได้ดำเนินงานตามนโยบายหลัก สาม นโยบาย ได้แก่ หนึ่ง เร่งรัดการดำเนินงานห้องสมุดประชาชนตามนโยบายและข้อสั่งการของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ท่านดอกเตอร์กนกวรรณ วิลาวัลย์ ใน แปด ประเด็นดังนี้ หนึ่ง การจัดห้องสมุดประชาชนให้มีบรรยากาศที่ดี อาคารพร้อมเข้าใช้บริการ สอง จัดให้มีวัสดุอุปกรณ์ที่ทันสมัย สาม จัดให้ห้องสมุดประชาชนมีพื้นที่ส่วนตัวในการเข้าใช้บริการ สี่ จัดให้ห้องสมุดประชาชนมีมุมบริการร้านกาแฟ อาหารว่าง ห้า จัดหาหนังสือ สื่อ เทคโนโลยีสมัยใหม่ที่เป็นปัจจุบัน หก จัดบรรยากาศภายในห้องสมุดประชาชนให้โล่งกว้าง มีมุมบริการ มุมเด็ก ที่แบ่งเป็นสัดส่วน เจ็ด จัดให้มีการสอบถามความคิดเห็นแบบออนไลน์ แปด จัดหาหนังสือสำหรับผู้พิการ หนังสือเสียง หนังสือสำหรับคนตาบอด และพื้นที่อำนวยความสะดวกคนพิการ สอง ดำเนินงานตามนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงานสำนักงานกศน.ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของดอกเตอร์วรัตน์ พฤกษาทวีกุล เลขาธิการกศน.ในด้านการศึกษาตามอัธยาศัย โดยพัฒนาแหล่งเรียนรู้ที่มีบรรยากาศและสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการอ่าน และพัฒนาศักยภาพการเรียนรู้ให้เกิดขึ้นในสังคมไทยอย่างกว้างขวางและทั่วถึง เช่นการพัฒนาห้องสมุดประชาชนทุกแห่งให้มีการบริการที่ทันสมัย ส่งเสริมและสนับสนุนอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน การสร้างเครือข่ายส่งเสริมการอ่าน จัดหน่วยบริการห้องสมุดเคลื่อนที่ ห้องสมุดสำหรับชาวตลาด พร้อมหนังสือและอุปกรณ์ เพื่อจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ที่หลากหลาย ให้บริการกับประชาชนในพื้นที่ต่างๆอย่างทั่วถึง สม่ำเสมอ รวมทั้งเสริมสร้างความพร้อมในด้านบุคลากร สื่ออุปกรณ์เพื่อสนับสนุนการอ่าน และการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านอย่างหลากหลายรูปแบบ สาม ดำเนินงานตามนโยบายของสำนักงานกศน.จังหวัดพิจิตร ด้านการศึกษาตามอัธยาศัยของดอกเตอร์กัญจโชติ สหพัฒนสมบัติ ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดพิจิตร ในเรื่องของการจัดรูปแบบการศึกษาตามอัธยาศัยให้กับประชาชนทุกช่วงวัย และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักศึกษากศน.
บริบทของงานการศึกษาตามอัธยาศัย สำนักงานกศน.จังหวัดพิจิตร มีหน้าที่ขับเคลื่อนการดำเนินงานและพัฒนางานการจัดการศึกษาตามอัธยาศัยของสำนักงานกศน.จังหวัดพิจิตร ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการให้เกิดเป็นรูปธรรมและเข้าถึงประชาชนในทุกพื้นที่ โดยได้ดำเนินงานและขับเคลื่อนงานห้องสมุดประชาชนทั้ง สิบสี่ แห่ง ซึ่งประกอบไปด้วย ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี สอง แห่ง ได้แก่ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอทับคล้อ และห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอวังไทรพูน ห้องสมุดประชาชนจังหวัดพิจิตร หนึ่ง แห่ง ห้องสมุดประชาชนอำเภอ สิบเอ็ด แห่ง ได้แก่ ห้องสมุดประชาชนอำเภอเมืองพิจิตร ห้องสมุดประชาชนอำเภอวชิระบารมี ห้องสมุดประชาชนอำเภอสามง่าม ห้องสมุดประชาชนอำเภอโพประทับช้าง ห้องสมุดประชาชนอำเภอสากเหล็ก ห้องสมุดประชาชนอำเภอโพทะเล ห้องสมุดประชาชนอำเภอบางมูลนาก ห้องสมุดประชาชนอำเภอตะพานหิน ห้องสมุดประชาชนอำเภอดงเจริญ ห้องสมุดประชาชนอำเภอทับคล้อ และห้องสมุดประชาชนอำเภอบึงนาราง ผลการดำเนินงาน โครงการพัฒนาความคิด เปลี่ยนชีวิตด้วยการอ่าน ประกอบไปด้วย สาม กิจกรรมหลัก กิจกรรมที่ หนึ่ง กิจกรรม ดี อาร์ วาย Do Read Yourself เป็นกิจกรรมที่ครูร่วมกับบรรณารักษ์ดำเนินการจัดกิจกรรมโดยมีกระบวนการเลือกหนังสือที่สนใจ เริ่มต้นคือนักศึกษากศน.สมัครสมาชิกห้องสมุดประชาชนและเลือกหนังสือที่สนใจ จัดทำสมุดบันทึกการอ่านเพื่อปลูกฝังนิสัยรักการอ่านให้กับนักศึกษา รู้จักคิด วิเคราะห์ และนำความรู้ที่ได้รับนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันต่อมา เป็นการแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับผู้อื่น เล่าเรื่องหนังสือที่ได้อ่าน หรือสิ่งที่ได้รับจากการอ่าน ประชาสัมพันธ์หรือแนะนำสิ่งดีๆในรูปแบบการสร้างคลิปวิดีโอสั้นๆ ผ่านสื่อโซเชียลมีเดีย เช่น TikTok Facebook และ YouTube เป็นต้น กิจกรรมที่ สอง กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน คลิปเด่นคนดัง เป็นกิจกรรมที่คัดเลือกบุคคลแต่ละสาขาอาชีพ ผู้ที่ประสบความสำเร็จ คนดังในอำเภอ ตำบล เล่าประสบการณ์ แนะนำหนังสือดีหรือเรื่องอื่นๆ สร้างแรงบันดาลใจจากอาชีพ เพื่อทำให้เกิดนิสัยรักการอ่าน และถ่ายทอด แบ่งปัน และประชาสัมพันธ์ในรูปแบบการสร้างคลิปวิดีโอสั้นๆ ผ่านสื่อโซเชียลมีเดีย เช่น ช่อง YouTube เป็นต้น กิจกรรมที่ สาม กิจกรรมลองดูลองทำ เป็นกิจกรรมที่ทางบรรณารักษ์ร่วมกับครูกศน.ตำบลจัดทำคลังข้อสอบออนไลน์สำหรับนักศึกษา เป็นสื่อการสอนรูปแบบใหม่ ในรูปแบบเกมตอบคำถามฝึกทำข้อสอบ ผ่านโปรแกรม Kahoot หรือ Quizizz เป็นเกมที่เราสามารถประเมินการเรียนรู้ของนักศึกษา และฝึกทำข้อสอบ เพื่อเช็คความเข้าใจของนักศึกษา และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้กับนักศึกษาได้ โครงการห้องสมุดประชาชนเคลื่อนที่ ประกอบไปด้วยการจัดกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ร่วมกับรถโมบายส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่ สำนักงานกศน.จังหวัดพิจิตร กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ร่วมกับครูกศน.ตำบล เป็นกิจกรรมที่บรรณารักษ์ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่ร่วมกับครูกศน.ตำบล ภายใต้โครงการต่างๆ โครงการห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด เป็นโครงการที่ห้องสมุดประชาชนแต่ละแห่ง จัดกิจกรรมทั้งในแบบตั้งรับ โดยจัดตั้งมุมหนังสือและหมุนเวียนสื่อไว้ให้บริการประชาชนในพื้นที่ของตลาด และในรูปแบบเชิงรุก โดยจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านตามตลาดนัดเคลื่อนที่ หรือตลาดนัดชุมชน ให้กับประชาชนที่มาจับจ่ายใช้สอยภายในตลาดสด รวมถึงพ่อค้าแม่ค้าในตลาด เพื่อเป็นการสร้างนิสัยรักการอ่านให้กับคนในชุมชน การพัฒนาห้องสมุดประชาชนให้เป็นห้องสมุดมีชีวิต ห้องสมุดประชาชนแต่ละแห่งได้พัฒนาปรับปรุงมุมการให้บริการต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกของห้องสมุด ตามนโยบายของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ท่านดอกเตอร์กนกวรรณ วิลาวัลย์ ตามนโยบายของเลขาธิการกศน.ท่านดอกเตอร์วรัชญ์ พฤกษาทวีกุล ในด้านกศน.งามตาประชาชื่นใจ รวมถึงจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านในรูปแบบออนไลน์ ผ่านข่าวประชาสัมพันธ์ และสื่อ คิว อาร์ Code และเผยแพร่ผ่านหลากหลายช่องทาง เช่น ไลน์ เฟซบุ๊ก และพัฒนาระบบเชื่อมโยงแหล่งการเรียนรู้ของห้องสมุดให้เกิดความทันสมัยและพร้อมใช้งานอยู่ตลอดเวลา โครงการและกิจกรรมอื่นๆ กิจกรรมบรรณารักษ์อยากเล่า เป็นกิจกรรมในรูปแบบการประชาสัมพันธ์ข่าวสารห้องสมุด ข่าวสารกศน.และสาระความรู้ต่างๆที่เป็นประโยชน์ในปัจจุบัน ผ่านวิทยุชุมชนคนพิจิตร หนึ่งร้อยจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ ในโครงการส่งเสริมการอ่านผ่านสื่อประชาสัมพันธ์ ซึ่งสอดคล้องกับข้อสั่งการ สิบสอง ภารกิจเร่งด่วน จับต้องได้ภายใน หก เดือน ของท่านเลขาธิการกศน.ท่านดอกเตอร์วรัชญ์ พฤกษาทวีกุล ในเรื่องของการสื่อสารและงานประชาสัมพันธ์ของกศน.ที่ต้องมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล ตีฆ้องร้องป่าวข่าวกศน.กิจกรรม สอง เมษายน วันรักการอ่าน เป็นกิจกรรมเพื่อเฉลิมพระเกียรติ และแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ส่งเสริมสนับสนุนให้เยาวชน นักเรียน นักศึกษา และประชาชน เห็นความสำคัญและมีนิสัยรักการอ่านที่ยั่งยืน และตระหนักถึงความสำคัญดังกล่าว